สวัสดีค่ะ พบเจอกันอีกครั้งนะคะ กับช่องที่มีแต่พลังงานดีๆ กับช่องนี้ Polaris33 วันนี้จะมี Pick a Deck มาให้เล่นกันค่ะ ที่เห็นด้านหน้านี่เลย เนาะกับหัวข้อที่ว่า คนที่คุณรัก เขารักคุณเพียงคนเดียวหรือเปล่า วันนี้มี ไพ่มาให้เลือกให้เล่นกัน2 deck ด้วยกัน กับ deck ที่ 1 The Star Tarot และ deck ที่ 2 ค่ะ ก็จะเป็น deck ด้านนี้ อันนี้เนาะ Smith Waite Tarot Deck เลือกหน้าไพ่เลือก deck ที่ รู้สึกว่ามีพลังงานดึงดูด รู้สึกว่า หน้าไพ่หรือหน้า deck นั้น มีอะไรที่แบบสะดุดตาสะดุดความรู้สึก หรือจะเลือกทั้งสอง deck ก็ได้ค่ะ ไม่ว่ากัน ถ้าหากว่า เลือก deck ไม่ได้เลือกไพ่ไม่ได้ อันนี้ pause ไว้ก่อนได้เลยนะคะ pause ไว้เพื่อเลือกหน้าไพ่ที่ตรงใจ หรือพลังงานดึงดูดตัวของคุณเองมากที่สุดค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่ deck ที่ 1ขอเคลียร์ deck ที่ 2 ออกไปก่อน deck ที่ 1 คือ The Star Tarot วาง กล่องไพ่ไว้ด้านหน้า เผื่อใคร จะ ลืมหรือแบบเพื่อความ ชี้ชัดเนาะว่า deck นี้คือ deck ที่ 1 ค่ะ พร้อมหรือยังคะ เรามาฟังกันดีกว่าว่าคนที่คุณรัก เขารักคุณเพียงคนเดียวหรือเปล่า กับไพ่ใบแรกค่ะ Nine of Pentacles คนที่คุณรัก คนนี้ เขาช่างเป็นคนที่เพียบพร้อม สมบูรณ์แบบ ในทุกๆด้าน เขา คนนี้ของคุณนั้น ชอบใช้ช่วงเวลากลางคืนมากที่สุดหรือเปล่าคะ เพราะว่าเขานั้นรู้สึกว่าช่วงเวลากลางคืน เขาได้ ทบทวนตัวเอง เขารู้สึกว่าเขามีความสุข กับการที่เขาได้เฝ้ามอง พระจันทร์ในช่วงค่ำคืน หรือการที่เขา ได้ ดื่มด่ำกับ ช่วงเวลา ค่ำคืนที่เต็มไปด้วย เสียงของหิ่งห้อย หรือ การที่เขาได้เห็น แสง จากนีออน ที่เวลาเขามองมาจากมุมสูง และเขารู้สึกว่า ทำไมมันดูมีอะไรจัง Four of Wands เขาคนนี้ที่คุณรักนั้น หากเป็นผู้หญิง เขา ชอบดอกไม้หรือเปล่าคะ เขา รู้สึกว่าการที่เขาได้ตื่นขึ้นมาในแต่ละวัน ได้เห็น แสงของพระอาทิตย์ ในยามเช้า เขาคนนี้ของคุณรู้สึกว่า ช่างเป็นการตื่นขึ้นมาแล้วมี energy มีพลังงานดีๆ หรือเรียกอีกอย่างว่า พลังงานของแสงอาทิตย์ จะทำให้เขา มีแรงกระชุ่มกระชวย แบบ ผิดกันเลยอะค่ะ ไพ่อาจจะ ไวเวอร์ซ่าหรือ ไพ่ทั้งสองใบนี้อาจจะออกมาเพื่อบอก ข้อแตกต่างระหว่างคุณและเขาในความสัมพันธ์ก็เป็นได้ค่ะ อีกคนนึงชอบกลางวัน อีกคนชอบกลางคืน Five of Pentacles เขาคนนี้ของคุณเป็นคนที่ มีชื่อเสียง หรือเป็นที่รู้จัก ในสังคมหรือในหมู่เพื่อนฝูงเนี่ย เขามักจะ เป็นที่รู้จักไม่มีใครไม่รู้จักเขาหรือเปล่าคะ ด้วยความที่เขานั้นมีความเป็นตัวตนที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร มี ออร่า เวลาที่เขาเดินไปไหน คนจะเยอะสักแค่ไหนก็ตามแต่เขา จะดูเด่นเป็นสง่ามาแต่ไกล เขาคนนี้ของคุณหรือเธอคนนี้ของคุณ เป็นคนที่ใจเย็น ใจเย็น เหมือน ภูเขาน้ำแข็ง ที่แบบต่อให้จะเยือกเย็นสักแค่ไหน ก็ไม่มีอะไร ที่จะมาทำให้ น้ำแข็งบนภูเขานั้นหลอมละลายได้ Nine of Cups คนคนนี้ที่คุณรักอะค่ะ เขาอะ เป็นคนที่มีความสามารถ เขาเป็นคนที่ ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เขา มักจะทุ่มทั้งแรงกาย แรงใจ ชนิดที่ว่า ทำอยู่นั่นแหละค่ะ หามรุ่งหามค่ำ เขาจะทำ เขาจะพยายามทำจนกว่า เขาจะทำสิ่งนั้นที่เขาตั้งใจประสบความสำเร็จ เขาไม่ย่อท้อกับอะไรง่ายๆในชีวิตนะคะ ต่อให้เขาจะต้องเจออุปสรรคอะไรก็ตามแต่กับสิ่งนั้นที่เขาตั้งใจทำสักอย่างหนึ่ง เขาก็ไม่หวาดหวั่นค่ะ เขาจะ ใช้ความรู้ความสามารถ ทุกๆด้านทุกๆอย่างที่ตัวเขามี เขาจะงัดออกมาทั้งหมด 108,900 เพื่อลงมือทำ เพื่อทุ่มเทแรงกายและก็แรงใจทำสิ่งนี้ให้เกิดความสำเร็จด้วยตัวของเขาเองจนได้ Queen of Wands เขาคนนี้ของคุณ เป็นคนที่รักเสียงดนตรี ชอบในการบรรเลงของเสียงเพลง หรือไม่เขาคนนี้ที่คุณรักนั้น เขาชอบแล้วก็คลั่งไคล้ในงานศิลปะ แขนงใดแขนงหนึ่ง ด้วยความที่คนที่คุณรักคนนี้เขา ค่อนข้างที่จะมีจินตนาการล้ำเลิศมากๆค่ะ กับศิลปะ กับการใช้จินตนาการ แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณนั้น ได้เดินออกมาจากจินตนาการที่เขาเคยวาดเขียนไว้ในความฝัน การที่เขาได้พบเจอคุณในความสัมพันธ์นั้น เขาบอกว่าเรากับว่าคุณน่ะเป็นเจ้าหญิงที่ออกมาจากในนิยายเลยนะ Seven of Pentacles คนคนนี้ของคุณค่ะ ในอดีตที่ผ่านมานั้น เขาเคยพบเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เขาเคยพบเจอกับความสัมพันธ์ที่ เขาต้องตกเป็นตัวเลือก เขา เจ็บปวด อย่างมากกับการที่เขา ต้องตกอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบนั้นในอดีต แต่ตอนที่เขาไม่รู้อะค่ะ เขาบอกว่าคือเขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ว่าเขาตกไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มี 2-3 คน แต่เขา ก็เอาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเหล่านั้นในอดีตได้นะคะ เพราะเขามีความหวังเสมอ และเขาก็ยังคงศรัทธาค่ะ ศรัทธาในรักที่ดี ศรัทธาในรักเดียว เพราะเขาบอกว่า หัวใจของเขามีดวงเดียว จะรักใครทั้งที เขาก็รักได้แค่คนคนเดียวเท่านั้น Two of Pentacles การที่เขาและคุณได้พบเจอหรือได้สานความสัมพันธ์กัน เขารู้สึกเหมือนตัวเองได้ตายแล้วก็เกิดใหม่ เขารู้สึกเหมือน ความรักของเขาได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง เพราะที่ผ่านมานั้น เขาช่าง ทรมานแล้วก็แสนเจ็บปวดใจ ชนิดที่ บอกใครอ่ะ ไม่มีใครเชื่อ เขาคนนี้ที่คุณรักค่ะ เขามักจะ ย้ำเตือน เขามักจะ นำบทเรียนในชีวิตของเขา บอกกล่าวบอกต่อเล่าให้กับคนที่เขารู้จักฟัง แนะนำเสมอว่าการที่ ต้องมี ความสัมพันธ์ที่มากกว่าคนสองคนนั้น มันแย่ มันทรมาน แค่ไหนในความรู้สึก เขามักจะแชร์ประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริง ให้กับทุกคนเท่าที่เขาคนนี้ของคุณนั้น สามารถที่จะบอกกล่าว สามารถที่จะเล่าสู่กันฟัง ให้กับคนเหล่านั้นได้ เขาจะเล่าและจะบอกกล่าวเสมอ Eight of Pentacles เขาคนนี้ของคุณค่ะ เขาเป็นคนที่ มีความหวังอยู่ในหัวใจของเขาตลอดเวลา แม้กระทั่งในนาทีที่เขานั้น ได้รู้ และได้เห็นข้อเท็จจริงในความสัมพันธ์ในอดีตของเขาแล้วว่า ความรักของเขานั้นไม่ได้มีเพียงแค่คนสองคน ต่อให้นาทีนั้นเขา ต้องเผชิญกับความจริงที่แสนจะลำบากและก็เจ็บปวดเหลือเกิน เขาก็ยังคงไม่หมดหวัง ยังคงศรัทธาว่า รักดีๆ ความรัก ที่ดีต่อใจ คนรัก ที่ดีกับเขาและ เป็นคนรักที่เกิดมาเพื่อรักเขาเพียงแค่คนเดียวนั้นมีอยู่จริง เขาศรัทธาค่ะ ศรัทธาในรักเดียวมาโดยตลอด ต่อให้เขาจะถูกกระทำถูกทำร้าย ในความรู้สึกของเขามากแค่ไหนก็ตาม จนเขาได้มาเจอคุณนี่ล่ะค่ะ เขา บอกกับตัวเองว่าเขาจะไม่มีวันทำกับคุณ แบบในอดีตที่ไม่ดีที่เขาเคยเจอมา เขาบอกว่าเขารู้ว่าการถูกกระทำแบบนั้นมันทรมาน มันเป็นอะไรที่ สุดแสนจะเจ็บปวดแค่ไหนในความรู้สึก เขารู้ว่าการที่ถูกกระทำแบบนั้นมันเป็นยังไง และเขาจะไม่มีวัน ที่ทำแบบนั้นกับคนรักที่แสนดี ต่อใจของเขา แน่ๆ เขาไม่มีวันทำแบบนั้นกับคุณ และคำตอบของผู้ที่เลือกเด็กที่หนึ่งในวันนี้ เขา รัก และเขา ก็มีเพียงแค่คุณ คนเดียวเหมือนที่คุณ รักเขา เพียงแค่คนเดียว เช่นกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการอ่านไพ่ Tarot ของจ๋าในวันนี้หากใครฟังแล้วรู้สึกว่าใช่หากใครฟังแล้วโดนใจ จะขอเป็นการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับจ๋าในการเปิดไพ่ Tarot ครั้งต่อๆไปแต่ถ้าหากว่าใครฟังแล้วไม่ใช่ไม่โดนใจสามารถที่จะเลื่อน คลิปนี้ผ่านไปได้เลยนะคะแต่ถ้าหากว่าใครฟังแล้วรู้สึกว่า อยากที่จะเปิดไพ่ Tarot แบบส่วนตัวกับจ๋าค่ะสามารถที่จะแอด ไลน์ มาได้ตาม ไลน์ด้านล่างนี้ที่ขึ้นมาให้ใต้คลิปนี้ค่ะสามารถ ทักมาเพื่อที่จะจองคิวเปิดไพ่ Tarot แบบส่วนตัวกันได้นะคะ โอเคต่อไปเป็น เด็กที่สอง ใครบ้างที่เลือก เด็กที่สองคะ เด็กที่สองก็คือ เด็กนี้ Smith Waite Tarot พร้อมหรือยังคะกับผู้ที่เลือกเด็กที่สอง กับในวันนี้ในหัวข้อที่ว่าคนที่คุณรัก เขา รักคุณ เพียงคนเดียวหรือเปล่า ขออนุญาตปิดเสียงปิดสั่น โอเคค่ะ ผู้ที่เลือกเด็กที่สองกับหัวข้อที่ว่าคนที่คุณรักเขารักคุณเพียงคนเดียวหรือเปล่า กับไพ่ใบแรกค่ะ Nine of Cups คนที่คุณรักนั้น คนคนนี้ เขาเป็นคนที่คอยใส่ใจ คอยห่วงใยคุณไม่ห่างเลยหรือเปล่าคะ เขามักจะมีมุมที่ อ่อนโยน เขามักจะเป็นคนรักที่ พูดหวานๆกับคุณบ่อยๆหรือเปล่า Eight of Pentacles คนที่คุณรักนี่เป็นคนที่ขยันนะคะ มุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาหาความมั่นคงให้กับตัวเอง เพราะว่าเขาคนนี้ที่คุณรักนั้น เขาอยากมีครอบครัวค่ะ เขาอยากสร้างครอบครัว เขาอยากมีครอบครัวเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความรัก ความใส่ใจ ความห่วงใย แบบ เพราะว่าคำว่าครอบครัว นั่นคือคำว่าบ้านที่แสนจะอบอุ่นของเขาค่ะ ว้าว Two of Cups ทั้งคุณและเขา ต่างมีความรู้สึก ต่างมีความรัก ที่ต่างฝ่ายต่างให้ที่เหมือนกัน คุณก็ให้ความรักที่เป็นรักกับเขา ส่วนเขาก็ให้ความรักที่เป็นรักกับคุณกลับมา ทั้งคุณและเขานั้น ต่างใส่ใจ ต่างห่วงใย ต่างจริงใจต่อกันและกันในความสัมพันธ์แบบ คุณก็คิดว่าเขาคือรักแท้ ส่วนเขาก็คิดว่าคุณเนี่ยคือรักแท้เช่นเดียวกันค่ะ Five of Pentacles ก่อนหน้าที่จะมีความสัมพันธ์แบบสานความสัมพันธ์อย่างชัดเจนจนถึงทุกวันนี้ คุณหรือเขาก็ได้นะคะ ไพ่อาจจะสลับอาจจะไว้เวอร์ซ่ากันได้ เขาเรียกว่าพอเจอกันปุ๊บ สบตากันปั๊บในครั้งแรกที่ได้เจอกันอะต่างรู้สึกว่า spark ต่างรู้สึกว่าคลิกกันอย่างบอกไม่ถูก จนต้องไปปรึกษา จนต้องไปสอบถามกับเพื่อนสนิทกับคนใกล้ตัว เกี่ยวกับความรู้สึกที่คุณรู้สึกในครั้งนั้นที่เจอกันครั้งแรก เพราะต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกเหมือนว่าจำกันได้อะค่ะ เหมือนเคยรู้จักกันและกันมาเนิ่นนาน ทั้งๆที่เพิ่งจะเจอกันครั้งแรก แต่ทำไมทั้งคุณและเขาต่างมีความรู้สึกเหมือนกัน ว่าคุ้นตา คุ้นเคย แล้วแบบคุณไม่เปลี่ยนเลย ทั้งคุณและเขารู้สึกคล้ายๆกันแบบชนิดที่ว่าน่าแปลกประหลาดใจมากๆอะค่ะ King of Swords คนที่คุณรักเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าที่ผ่านมาเขาช่างมีประสบการณ์เกี่ยวกับความรักที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าต้องไปแข่งแย่งชิงดีกับใครมา เขารู้สึกแบบนี้ เพราะเขารู้สึกว่า ในอดีต เขาต้องไปต่อสู้เขาต้องไปแข่งขัน กับใครก็ไม่รู้อีกหลายต่อหลายคนในความสัมพันธ์ เพื่อให้เขานั้น ได้ความรัก ครั้งในอดีตมา Two of Pentacles คุณรู้ไหมคะว่าเขาคนนี้ของคุณนั้น ถามตัวเองแล้วถามตัวเองอีกว่าเขาควรจะรักคุณดีไหม เขาค่อนข้าง หวาดกลัว ในสิ่งที่คุณ มอบให้กับเขาในช่วงแรกๆที่รู้จักกัน ด้วยความที่ว่าคุณนั้นเป็นคนที่แสนดีน่ารัก และเขาก็รู้สึกว่า ความรักที่คุณมอบให้กับเขานั้นช่างเป็นรักที่ ดีต่อใจ ชนิดที่เขาไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต เขาได้แต่ถามตัวเอง เขาได้แต่ตีกับตัวเองในความรู้สึก ว่ารักดีไม่รักดี ยังไงดียังไงนะ เขาตีกับตัวเองไปมา เขาบอกแบบนี้นะคะ Six of Cups แต่ด้วยความที่ว่าคุณ เป็นคนที่ใส่ใจ ละเมียดละไม ในทุกๆอย่างในความสัมพันธ์ คุณมีแต่ความห่วงใย คอยถามไถ่เขา สม่ำเสมอ ไม่เคย ขาดหายไม่เคยบกพร่องเลยในความรู้สึกของเขา คุณมีแต่สิ่งดีๆให้กับเขา ตลอดเวลา เขา ปฏิเสธไม่ได้หรอกค่ะว่า คุณก็ดีต่อใจเขา ยากเหลือเกินที่จะหาอะไรมาเปรียบ และใบสุดท้ายค่ะ Two of Swords เขา บอกว่าเขาไม่มีวันที่จะ ทำลายความรู้สึก ของคุณที่มีแต่สิ่งดีๆมอบให้กับเขา และเขา ก็ไม่มีวันที่จะฆ่า ตัวเขาเอง คุณรักเขาแบบไหน เขาก็รักคุณแบบนั้น เขา มีแค่คุณเพียงแค่คนเดียวในชีวิต ที่เขาเพิ่งเคยจะพบเจอความรักที่ดีต่อใจ คนรักที่ใส่ใจเขา ทุกกระเบียดนิ้วขนาดนี้ เขารัก และก็มีคุณเพียงแค่คนเดียวในหัวใจ ไม่มีวันที่เขาจะไปดึงใคร มาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เรียกง่ายๆได้ว่าเขาไม่มีวันที่จะทำร้ายคุณ เพราะว่าคุณ มีแต่สิ่งดีให้กับเขา เขา ไม่มีวันจริงๆที่จะทำลาย รักแท้ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาครั้งนี้กับคุณได้หรอกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับการอ่านไพ่เด็กที่2ของจ๋าในวันนี้ หากใครฟังแล้วรู้สึกว่าใช่ ฟังแล้วรู้สึกว่าโดนใจ จะขอเป็นการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับจ๋าในการเปิดไพ่ Tarot ครั้งต่อๆไป แต่ถ้าหากว่าใครฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่ไม่โดนใจ สามารถจะเลื่อนคลิปนี้ผ่านไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครสนใจที่อยากจะเปิดไพ่ Tarot แบบส่วนตัวกับจ๋าค่ะ สามารถที่จะแอดไลน์มาได้ตามล่างคลิปนี้ ทักทายมาได้นะคะ ทักทายเพื่อได้จองคิวเปิดไพ่ Tarot ส่วนตัวกันกับจ๋าได้ ขอบคุณมากนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับจ๋าในการเปิดไพ่ Tarot ในวันนี้ ไม่รู้ว่ามีใครเลือกทั้งสองเด็กบ้างหรือเปล่านะ หากมีก็ไม่ว่ากันค่ะเนาะ ขอบคุณมากนะคะในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป